คุณผู้ชมคะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์นะคะ มีเมนูของหวานสุดพิเศษค่ะ ทั้งหอมทั้งหวานและสดชื่นที่สำคัญที่สุดเลยนะ ชอบมากๆ เพราะทำง่ายสุดๆเลยล่ะค่ะ มือโปรโชว์ปรุงวันนี้นอกจากง่ายแล้วไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเรามีเทคนิคและเคล็ดลับที่ช่วยยกระดับรสชาติแบบมือโปรมาบอกกันค่ะ วันนี้เมนูของเราคือ
Mango Jelly ค่ะ
โอ้ยวุ้นมะม่วงจริงปะเนี่ย มะม่วงประเทศไทยล้นตลาดมากจริงๆค่ะแต่ว่าบอกว่าวุ้นมะม่วงก็ดูธรรมดาไปนะ
ใช่ อืม ดูทน <laughs>
อ๋อเหรอ วุ้นมะม่วงอาจารย์เมย์เขาแบบกระหยิ่มอยู่ในใจแล้วก็บอกว่าคุณมาดูเถอะรับรองว่าเทคนิคเคล็ดลับแบบล้นๆเลยจ้ะ อาจารย์เมย์บอกว่าเป็น two-tone เพราะฉะนั้นจะเป็นวุ้นมะม่วงสองสีถูกไหมคะสีที่หนึ่งคือสีเนื้อมะม่วงกับครีมก็คือเป็นนมๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า นมนมอืม
สีที่สองจะเป็นแบบใสๆแล้วก็มีเนื้อมะม่วง
ใสตาม ถูกต้อง
โอ้โหคุณรับรองอร่อยสดชื่นแน่นอนอ่ะมาขั้นตอนที่หนึ่งของเรานะจ๊ะจะวางหม้อบนเตาก่อนแต่ยังไม่เปิดไฟนะหม้อวันนี้เลือกใช้เป็นหม้อหุงต้ม Extra 2 ขนาด 20 เซนติเมตรค่ะคุณคะชอบมากๆตรงที่ว่าเมนูวุ้นเนี่ยต้องต้มจนเดือดหลายครั้งถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เตาไฟฟ้าใช้เตาแก๊สอะอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดด้ามจับเขาเนี่ยไม่มีเบเกอไลท์เนี่ยไม่ร้อนมือเนี่ยคุณจะจับแล้วอันตรายมากแต่หม้อตัวนี้ดีมากเลยค่ะปลอดภัยนะที่สำคัญขอบหม้อมีบ่ากันน้ำล้นด้วยตรงนี้นะคะที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเขาผลิตจากสแตนเลสคุณภาพ food grade นะคะ SUS 304 ค่ะปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนแน่นอนจ้ะมาบอกว่าทำวุ้นเราก็ต้องใส่วุ้นใช่ไหม คุณเชื่อเปล่าผงวุ้นที่ใช้ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ยังสาวตอนนี้ก็ยังสาวอยู่ หลายสิบปีแล้วผงวุ้นตรานางเงือกค่ะละลายน้ำได้ดีไม่จับตัวเป็นก้อนคุณดูนะเคล็ดลับแรกของพวกเราเราไม่ได้ใส่ผงวุ้นลงไปแล้วตั้งไฟนะหลายคนบอกว่าวุ้นชอบเป็นก้อนคุณเราไม่เคยใช้วุ้นนางเงือกแล้วเป็นก้อนเลยอะใส่ลงไปไม่ตั้งไฟเติมส่วนผสมน้ำลงไปก่อนน้ำที่ใช้ตัวแรกวันนี้จะเป็นทีพอตข้นจืดแถบชมพูนะคะอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจกระป๋องนี้ทำได้ทั้งอาหารและเบเกอรี่นะจ๊ะ
<laughs>
นี่ จากนั้นรสชาติหวานหวานมันมาจากทีพอตข้นหวานค่ะช่วยเพิ่มรสชาติความเข้มข้นหวานมันไม่ว่าจะเป็นขนมหวานหรือเบเกอรี่นะคะจากนั้นมีกลิ่นวานิลาผงนะคะมีเกลือป่นเสริมไอโอดีน3อย่างนี้ที่เหลือเนี่ยจะเป็นกลิ่นมะม่วงกับสีผสมอาหารสีเหลืองและเนื้อมะม่วงสุกบดละเอียดเนาะอันนี้เป็นมะม่วงเข้มข้นใส่ลงไปรวมกัน
ใช่
แบบนี้ ตัวมะม่วงเราจะไม่ลงไปต้มด้วยนะเพราะว่าใส่ลงไปต้มแล้วเนื้อมะม่วงเราจะดำหลายคนน่ะอยากได้เคล็ดลับการจัดการมะม่วงซื้อมะม่วงมาเสร็จด้วยความที่มะม่วงไทยตอนนี้ราคาดีมากค่ะซื้อมาเสร็จแล้วอยากเก็บได้นานๆถ้าอยากเก็บแช่แข็งก็สามารถหั่นแล้วก็แช่แข็งได้เลย
ใช่
แต่ถ้าอยากเอามาทำเมนูไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเอามาทำอาหารทำเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดว่ากลัวเขาดำเนี่ยมีหลายเคล็ดลับมากนะหมามีเนาะ
อืมใช่
บางคนก็บอกว่าปอกเสร็จบีบมะนาวไปหน่อยนึง
อืมใช่
ก็ช่วยได้แต่ตอนนี้มะนาวก็แพง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากแบบประหยัดหน่อยก็ใส่น้ำเกลือเจือจางแช่เขาไว้นิดนึงเนี่ยนะคะหลังจากปอกเนื้อมะม่วงเสร็จก่อนหั่นเนี่ยก็จะช่วยลดความดำของมะม่วงได้เช่นกันค่ะอ่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นตั้งไฟจนเดือด การทำวุ้นเนี่ยด้วยความที่หนึ่งมีรสหวานต้องคนส่วนผสมเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งส่วนผสมของเราเดือดสองหลายคนบอกวุ้นไม่เซ็ตเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่เซ็ตเนี่ยเกิดจากการที่คุณคนส่วนผสมจนเดือดไม่พอต่างหาก
ใช่
ไม่ใช่แค่ร้อนแต่ต้องเดือดตรงกลางปุ๊บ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 ขึ้นมาโอเคใช้ได้
อืม
นะ
อย่าคนมาก
เพราะเดี๋ยวจะมีฟองอากาศเยอะ
มันฟอง ใช่
เหมือนมีเราเห็นบางคนถ้าเกิดมีฟองอากาศเยอะใช่ไหมคะเขาเอาปืน
อ๋อ
ไล่ฟอง
แต่จริงๆอ่ะเอาทัพพีอ่ะช้อนขึ้นมา
บางทีเหนื่อยไงทำเยอะขายร้อยล้านนะขายเยอะ
อ๋อ
นี่พูดจริงๆนะการทำวุ้นเนี่ยคุณสามารถเอามาทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยเพราะว่าจริงๆเพียงคุณแค่มีตู้เย็นเนาะแล้วคุณก็สามารถทำวุ้นตัวนี้ชิลเก็บไว้ในตู้เย็นของเราช่องธรรมดา3วัน5วันสบายๆ
อืม 5 วันอ่ะ
5วันแต่ห้ามนำวุ้นเข้าช่องแข็ง
อืม อ่าใช่เสียเลยเพราะเราเวลาเข้าแช่แข็งใช่ไหมพอเขาแข็งตัวใช่ไหมไอซ์คริสตัลเวลาออกมาใช่ไหมละลายเขาจะมีฟอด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 อยู่ที่เนื้อเสียหายเลย
เพราะอะไรอ่ะ เสียหายเลยภาษาไทยก็คือแบบใช้ไม่ได้เสียหายเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม อ่าโอเคเอาส่วนผสมนั้นอะเทเข้าไปเลย
ใส่ส่วนผสมมะม่วงลงไปนะคะ สาเหตุที่อาจารย์เมย์เนี่ยเลือกใส่สีผสมอาหารลงไปหลายครั้งเนื้อมะม่วงที่ได้อะค่ะ
อืมสีไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกันรอบนี้มะม่วงสีสวยเชียวอีกรอบนึงเนื้อมะม่วงสีอมคล้ำเชียวกลิ่นก็เช่นกันบางทีมะม่วงหวานแต่ไม่มีกลิ่นบางทีมีแต่กลิ่นไม่มีรสเพราะฉะนั้นนะคะการเล่นกับวัตถุดิบธรรมชาติเนี่ยถ้าคุณอยากขายของสีสวยทุกครั้งก็เติมสีเติมกลิ่นได้นะอ่ะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราจะเอาส่วนผสมของเราเนี่ยใส่เหยือก
อืม อืม
แล้วก็เทตอนเทนะคะอาจารย์เมย์บอกให้หันเข้าตัวแต่ว่าเราอยากโชว์ทุกคน โอเค
อ่า
เทแบบนี้พักทิ้งไว้ในห้องอุณหภูมิห้องของเราเนี่ยนะคะทิ้งจนกระทั่งส่วนผสมหน้าเริ่มตึงๆทำชั้นต่อไปได้เลย
ใช่
มาชั้นต่อไปของเราจะเป็นตัววุ้นใสที่มีเนื้อมะม่วงอยู่ข้างในเยอะๆมาดูพร้อมๆกัน
ใส อืม
ชั้นมะม่วงใสทำวุ้นใสของเรากันผงวุ้นตรานางเงือกเหมือนเดิมนะจ๊ะ1ช้อนพูนๆจากนั้นหลายคนกังวลใจเวลาทำวุ้นบอกว่าวุ้นชอบจับตัวเป็นก้อนแต่จริงๆผงวุ้นตรานางเงือกไม่มีนะแบบนั้นเลยใส่ผงวุ้นใส่น้ำตาลทรายลงไปคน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 ให้ผงวุ้นกับน้ำตาลทรายกระจายตัวกันเนี่ยนะคะจะทำให้ผงวุ้นกระจายตัวได้ดีด้วยจากนั้นเติมน้ำ เกลือป่นกลิ่นวานิลาสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะอาจารย์เมย์มอบหมายให้นานาใส่เนื้อมะม่วงสุกนะคะถ้าไม่ใช้เนื้อมะม่วงสุกหั่นเต๋าใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็ใส่วุ้นใสเนี่ยตัววุ้นเวลาเราเทลงไปแล้วใส่มะม่วงเนื้อมะม่วงจะลอยหมดเลยค่ะ เดือดแบบนี้
ปิดไฟเลย
ปิดไฟค่ะ
มีกลิ่นไหม
โอ้กลิ่นมะม่วงค่ะ อาจารย์เมย์อยากให้ใส่ เขาบอกว่าใส่เข้าไปเสร็จแล้วทุกคำจะหอมอร่อยเป็นมะม่วง
อ่ะ โอเค
อ่ะ แม่ชอบเราก็ต้องชอบด้วย ใส่ลงไป ทำแบบนี้ผลไม้จะไม่ลอยใช่ไหมคะอีกหนึ่งเคล็ดลับของเรานะอ่ะทิ้งไว้จนส่วนผสมเซ็ตตัวนำเข้าตู้เย็นแช่เย็นจัดๆนะคะแล้วรับประทานนะสดชื่นมากๆเลย
ใช่
เยลลี่มะม่วงที่เนื้อมะม่วงสุกกับรสสัมผัสของเจลลี่เนี่ยนะ แล้วก็ความหอมของนมเป็นของหวานที่อร่อยไม่ซ้ำใครจริงๆค่ะ วันนี้ได้ทั้งเทคนิคเคล็ดลับการทำขนมแบบวุ้นของอาจารย์เมย์ไปแบบเต็มๆเลย ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะจ๊ะ หากคุณผู้ชมอยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์มาบอกพวกเราได้เลย เรามีสูตรอาหารแบบมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ฝากติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงนะ รายการที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรค่ะ ที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆ อยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงนะคะ ที่ช่อง
7 HD ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ